ลวดลายเราก็มองจากธรรมชาติทั่ว ๆ ไปที่มีอยู่ในจังหวัดอุดรธานีมีดอกไม้ต่างๆ เราก็หยิบยกมาเริ่มจากการหัดปักดอกไม้ที่ง่าย ๆ ก่อน เนื่องจากว่าแม่บ้านเราอ่ะยังค่อนข้างจะใหม่สำหรับงานปัก เราก็จะเลือกลายที่ง่ายไม่มีความซับซ้อน เริ่มหัดปักไปเริ่มตั้งแต่ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบอังกฤษ ดอกเดซี่ ดอกพญาเสือโคร่งเป็นต้นค่ะ สินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมา เราก็จะเน้นจากที่ว่าใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ผ้าเราก็ใช้ผ้าฝ้ายที่เป็นผ้าฝ้ายธรรมชาติ ผ้าฝ้ายเข็นมือซึ่งมีความสวยงาม ฝ้ายที่ปักก็เป็นฝ้ายธรรมชาติ โดยโทนสีที่เราใช้เราจะเน้นใช้โทนสีอ่อน ไม่ฉูดฉาดโทนสีที่มีความอบอุ่นค่ะ แม่บ้านเราก็จะพยายามฝึกฝน แล้วก็มีความพยายามมุ่งมั่นที่จะทำสินค้าเพื่อพัฒนาฝีมือของเราให้สวยงามมากยิ่งขึ้นต่อไป แล้วก็ทำให้มีความหลากหลายของตัวดอกไม้ ของตัวลวดลายต่างๆ ให้มันดูสวยงามมากๆยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ